ส่งงานเพลงช้าๆ ฝากต้อนพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับนะครับ ขายมิกนะครับ มิกตัวนี้ขายนะครับ ขาย 1,500 รวมส่งครับ ท่านที่สนใจทักมาได้เลยนะครับ ใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับ ใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับ ขาย 1,500 บาทนะครับ ขาย 1,500 บาทรวมส่งนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ มิกตัวนี้ครับ ใช้ได้ปกตินะครับ เป็นมิกแท้นะครับ มิกแท้นะครับ เป็นมิกแท้นะครับ นี่ของแอคเตอร์ของแท้เลยนะครับ ของแท้นะครับ ตัวนี้ของแท้อะไหล่แท้นะครับ ของแท้อะไหล่แท้ ใช้ได้ปกติเสียงดีครับ เสียงดี ปรับได้ทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ท่านที่สนใจทักมาได้เลยนะครับ เป็นมิกแท้นะครับ มิกแท้นะครับ ขาย 1,500 บาทรวมส่งครับ 1,500 บาทรวมส่งครับ ท่านที่สนใจทักมาได้เลยนะครับ มิกตัวนี้นะครับ ของแท้นะครับ ของแท้นะครับ นี่ครับ ตามรูปเลยนะครับ ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ นี่ครับ สภาพก็ยังสวยๆ อยู่เลยนะครับ นี่ครับ ยังสวยๆ อยู่เลยนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ